มาแกสามชั้นคั่วแห้งราดข้าวหนึ่งจานเลิศมาแกอันดับแรกเลยเราก็ต้อง หมักหมูก่อนเนาะหมูเราก็จะใส่เกลือนิดเดียวพอนะใส่เกลือไปนิดเดียวพอ เกลือประมาณนี้ พอเลย แล้วก็คลุกก่อนนะเพราะว่า เวลาเราใส่เดี๋ยวจะต้องใส่แป้งเนาะเวลาเราใส่แป้งทอดกรอบไปแล้วอะ เครื่องปรุงมันจะไม่เข้าถึงเนื้อ แล้วก็ใส่แป้งทอดกรอบลงไป เอาแค่บางๆนะเอาแค่เคลือบๆฉันชอบแบบเคลือบๆเสร็จแล้วฉันจะใส่นี้ลงไปนะ ฉันจะใส่เป็นน้ำซุป ลงไป เออฉันจะใส่น้ำซุปลงไปแล้วฉันจะคลุกเคล้าให้เข้ากันเอาแค่เคลือบๆแบบนี้มันจะน่ากินเห็นไหม มาเราจะมาทอดกัน เปิดเตาแก๊ส แล้วก็ใส่น้ำมันเครื่องลงไปวันนี้เราจะใช้เป็นน้ำมันเครื่องน้ำมันเครื่องอันนี้ใช้ไปแล้วประมาณ
รอบเดียว
รอบเดียวดราม่าเข้าได้เลยนะดราม่าสามารถเข้าได้เลย
ทอดหมูกรอบมันไฟแรงมันก็จะเป็นแบบนี้แหละ
ใช่ ดราม่าสามารถเข้าได้เลยตอนนี้เพราะว่าต้องการมากเลย แล้วก็รอให้น้ำมันร้อนหน่อยนะ เสร็จแล้วเราก็จะใส่หมูลงไป ใส่หมูลงไปเลย แล้วก็เกลี่ยเกลี่ยนางหน่อยเนาะเกลี่ยเกลี่ยนางให้นางแบบเออไม่ต้องไปคนมากนะเดี๋ยวแป้งหลุดแป้งหลุดแล้วก็คือโป๊ะเลยนะหน้าไม่เนียนเลย คั่วไปให้กรอบเท่าที่แกชอบเลยนะ เอาให้เหลืองๆกรอบๆหน่อยเนาะ รีดน้ำมันออกให้หน่อยสำหรับคนที่แบบว่า ไม่ชอบความมันอะไรมากแต่สำหรับฉันเดี๋ยวอีกสักหน่อยหนึ่งก็พอแล้วเพราะฉันอยากกินมันหมูวันนี้ พอแล้วอันเนี้ย ฉันจะชอบประมาณว่าเคยใครเคยกินมันหมูแบบกรอบนอกนุ่มในไหมข้างในมันจะมีความจุยซี่เวลาไปผัดเอาไว้อะไรอ่ะมันจะอร่อยมากเออพักไว้ก่อน มากระทะ ตั้งน้ำมัน ตั้งน้ำมันน้อยๆเอาน้ำมันออกหน่อยนะแล้วเราก็ใส่กระเทียมลงไป ใส่กระเทียมไป คั่วให้หอม คั่วให้กระเทียมหอมๆ เสร็จแล้วเราก็ใส่หมูสามชั้นลงไปที่เราคั่วเมื่อกี้เราก็คั่วให้เข้ากันเลยแก คั่วให้เข้ากัน คั่วให้เข้ากันให้เขาหอมๆเลยนะให้เขาหอมๆเลิศๆเสร็จแล้วเราจะปรุงด้วย พริกป่น แล้วก็ ผงปรุงรส แล้วก็ น้ำตาลนิดนึง แล้วก็ผัดให้เข้ากันแก น้ำมันนี้เป็นน้ำมันหมูนะ เลิศๆผัดให้เข้ากัน ไปแกเสิร์ฟมาแกเสิร์ฟ เลิศ คั่วแห้งเนาะ เลิศ ถ้าใครชอบแบบว่า น้ำมันหมูก็สามารถราดน้ำมันหมูนี้ลงไปได้เลยนะแต่ฉันว่ามันเยอะไป ฉันเอานิดเดียวพอ ราดแบบให้คลุกข้าวอร่อยๆอ่ะเลิศเห็นไหม เลิศมาก เลิศ สำหรับใครที่ชื่นชอบคลิปนี้นะก็สามารถที่กดบันทึกเอาไว้ในรายการโปรดนะแล้วใครอยากให้ทำเมนูอะไรสามารถคอมเมนต์มาใต้คลิปเลยนะแกไปแล้วแกเราเจอแกเลิศ